สวัสดีค่ะ tannythippy นะคะ เอ้ย tannythip ดิไม่ใช่ tannythippy เอ้ย เอากรึหรือว่าก็หนูผิวสีแทน วันนี้จะมาบอกทุกคนว่าเราจะแต่งหน้าสายฝอ เสียงนกเขาที่ไหนวะ เราจะแต่งหน้าสายฝอเราจะไม่มี reference ใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างจะมาจากหัวที่เก็บสะสมมาเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันดับแรกคือทาเซรั่มอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ ดิ้ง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 สีน้ำตาลซื้อมาสองคู่ ใส่ง่ายมากคือเพื่อนคนนึงหัวทองทองแนะนำมา <laughs> เห็นจ้า เริ่มด้วยการที่จะลงรองพื้น เราจะไม่ใช้ของ Innisfree แล้ว เพราะพี่สาวฉันบอกว่า เธอทำคลิปแต่งหน้าเธอจะต้องไม่น่าเทานะรู้ไหม เพราะฉะนั้นเธอไปเปลี่ยนรองพื้นซะ เราก็เลยใช้อะไรวะ เป็นของ L'Oreal นะคะ อย่ามันมีแบบ shimmer ทองทองด้วยนะ ฟองน้ำอยู่ไหนวะ ฟองน้ำอยู่นะ เป็นงูงูก็ทิ่มตายละ ถ้าถูหน่อย ปาดไปเลยค่ะ รอยส่งรอยสิวปัดไป การที่แต่งหน้าสายฝอ คือมีแค่ขนตาก็ปังเลยเว้ย กับรองพื้นที่แน่นๆ แล้วก็แทบไปบนใบหน้าอันสวยงามของเรานะคะ เน้นย้ำนะคะว่ากด กดมันเข้าไป การแต่งหน้าเราไม่จำเป็นต้องเครียด เราต้องหา เหมือนเดิมเลย รอหนูดังก่อนนะคะ ถ้าหนูดังแล้วหนูจะเอาทุกคนมาแต่งด้วย ใช่ไหมพี่เดีย
ค่ะ
เก่งมาก เหมือนเลี้ยงหมา <laughs> เรื่องสวยนะ ฮอตมาก ไฟร่านมันแรงเหรอ อยากมีไฟร่านบ้างแต่ไม่มีเลย หรือกูมี ร่องจมูก เหมือนเดิม เออเดียมเลยทำไม หน้าไม่เทาแล้ว ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็น eye primer เพื่อที่จะให้เครื่องสำอางติดที่ตาเรานานๆ Urban Decay Original ปาดไปที่ตาเรา เยอะๆเลย มันก็เยอะไปนะ มึงว่าเยอะไหม ลืมคิด เออเสียงอีการ้องอีกแล้ว เธอต้องเบาๆนะอีกา เดี๋ยวคนดูจะฟังฉันไม่เข้าใจ
ได้ได้จ้ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาเขียนคิ้วก่อนเลยนะคะ เขียนคิ้วด้วย Innisfree อ่า เป็นสีแบบสีน้ำตาลเข้ม เราจะเขียนโค้งๆนะ การที่แต่งสายฝอคิ้วต้องโค้งถูกไหมโกร่งนิดนึง แล้วก็อาจจะใหญ่หน่อย อะไรใหญ่ เริ่มจากฐานคิ้ว ป้า เราก็จะ fill มันข้างในนะคะ น้ำลายกับไร ฉันไม่มีอุปสรรคในคลิปนี้ฉันต้องไม่มีมึงติดขนตาให้กูด้วยนะขอบคุณคิ้วโก่งพอไหมโก่งไหม
คิ้วโก้ หน้าคมผมยาว เราไงต่อวะ
เปื่อนคนบ้าไปทุกวัน กูไม่เคยเขียนคิ้วเท่ากันเลยสักครั้งจริงๆแล้วคิ้วคือพี่น้องกันนะคะไม่ใช่ฝาแฝดเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ งงอะไรกันปัดคิ้วด้วยนะคะเพื่อความฟึ้งอย่าขำกันเยอะนะคะคลิปนี้เขินเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะต้องแบบเอาคอนซีลเลอร์แบบกันให้คิ้วมันเป๊ะต้องมีคิ้วที่เป๊ะสายฝอคิ้วต้องเป๊ะไม่เป๊ะไม่ได้จะใช้เป็นรองพื้นเหมือนเดิมของ L'Oreal แล้วก็แป้งหัวแบนๆอย่างนี้นะคะกันคิ้วอย่างนี้
คัน
แล้วเราก็เกลี่ยๆหน่อยนะคะอย่าทิ้งไว้ข้างเดียว บาดนิ้ว คม <laughs> เราก็จะทารองพื้นไปที่เปลือกตาของเรานิดนึงนะคะให้มันเป็นเบสในการทาอายแชโดว์เนาะ สวยดูที่หู ต่อไปค่ะถึงช่วงของคอนซีลเลอร์หมดตูดเลยทั้งรองพื้นคอนซีลเลอร์ซื้อมาหมดตูด เราใช้เป็นของ NARS นะคะ เห็นไหมแล้วเราก็ปาดที่ใต้ตาของเราอยากได้เยอะก็ทาเยอะอยากได้น้อยก็ทาน้อยแต่ถ้าอยากได้เราศูนย์ก็ศูนย์ห้าสอง <laughs> จมูกนิดนึง
เหมือนตัว
เป็นการไฮไลท์แล้วก็ตรงนี้ตรงคางนิดนึงนะคะแล้วก็พวกรอยดำต่างๆของเรา เราแทบๆเลยค่ะอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะเกลี่ยไม่ได้ เอาให้มีดั้ง <laughs> จมูกเบี้ยวเลยว่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะทาแป้งพับก่อนนะคะแล้วค่อยเบรกเป็นแป้งของ Chanel ขออวดหน่อยโอ้ยกลับด้านติดตลก <laughs> เราก็จะใช้เป็นแปรงปัดฝุ่นบนใบหน้าของเราแล้วก็ปาดที่หน้า การแต่งหน้าสายฝอคือหน้าต้อง matte อะเอาจริงๆหน้า matte ปาก matte ตา matte โอเคจบละ มา bake กันดีกว่า แป้งของซาสิเหมือนเดิมนะคะเป็นแบบแป้งสีจะออกขาวๆอย่างนี้เราก็ใช้ฟองน้ำของเราอันเดิมแล้วก็แบบ กดไปแล้วก็ทาไปที่ แทบไปที่ใต้ตาการที่เราทำอย่างนี้เหมือนจะใส่ไฮไลท์ใต้ตาไปด้วยในตัวนะคะแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตรงคางด้วย วันนี้จะใช้ palette ตาของ jamescharles เหมือนเดิมค่ะ อู้ เราจะใช้เป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะเป็นสีนี่ค่ะสีนี้นี่นี่นี่มันจะไม่ได้ชัดมากนะเราก็จะใช้แปรงแบบนี้ปาดไปที่ตา ให้ทั่วๆนะคะเหมือนเป็น เห็นไหมมีความเงา เราก็จะแบบปัดออกมาข้างนอกหน่อยนิดนึงนะประมาณนี้ ให้มันแบบเฉียวๆจะเป็นสายฝอที่ไม่ได้จัดขนาดนั้นเราก็ใช้แปรงที่เป็นอย่างนี้นะคะเล็กๆแล้วก็ใช้กับสีเดิมทาไปที่ใต้ตานะคะ เสร็จ เราใช้แปรงเดิม เราจะเน้นไปที่ตรงหางตานะคะจะใช้เป็นสีโทนส้มนะคะ เป็นสีนี้สีนี้เลยแล้วก็ทาไปที่ใต้หางตาอย่างนี้เราจะเน้นแล้วก็เกลี่ยออกมานิดนึง ใช้แป้งที่สะอาดนะคะเบน ย้อมมันเข้าไปที่หางตาอย่างนี้เกลี่ยอีกเกลี่ยแล้วเกลี่ยอีก เราก็ใช้แป้งเล็กๆอย่างนี้นะใช้สี ที่เราทาไปเมื่อกี้สีส้มตรงเนี้ย ไปที่ใต้ตานิดนึงนะคะ เออ I'm beautiful ใครไม่ชมเราเราก็จะชมตัวเอง shimmer หน่อยนะนิดนึง นี่ เราก็ใช้แป้งหัวแบนๆนี่ล้างแล้วนะล้างแล้วมันยังชมพูอีกแล้วก็เพิ่มไปที่หัวตานิดนึงนะคะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปของเราคืออายไลเนอร์อายไลเนอร์ของ สามร้อย City อุ๊ยทุยเป็นอายไลเนอร์แบบสีดำแบบนี้นะคะแต่พยายามกรีดอายให้ชิดโคนขนตาที่สุดนะ โอเคเราได้นิดนึงแล้ว เราก็จะทำหางตา สำหรับสายฝอ เดี๋ยวไปทำอีกข้างนึงต่อ มึงกูกรีดอายไม่เท่ากัน ขอเติมข้างนี้ให้มันยาวกว่าเดิม
เอิ่ม
เท่ากันยัง
ไหน ดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะเสร็จแล้วเนาะอายไลเนอร์แบบสายฟ้าเฉียวเฉียวอย่างนี้
ดีขึ้น
ขั้นตอนต่อไปเอาที่เรา bake ไว้อะเอาออกมาปัดออกไปไกลๆว้าแป้งหอมมันหอมแล้วก็มันนุ่ม สดชื่นขั้นตอนต่อไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าดัดเลยฮะ ขนตาน้อยนิด โอเคขนตาเราเด้งๆแล้ว ต่อไปเราก็ปัดมาสคาร่าด้วยมาสคาร่าเขียวเหมือนเดิมนะ เลยแก ปัดไปเลย อีกข้างด้วยเท่าที่ใช้ทุกอันมารู้สึกว่ามาสคาร่าเขียวน่าจะแบบทำให้ตาไม่ไหลน้อยสุดแล้วอะเราปัดขนตาแล้วเราก็ปัดขนคิ้วด้วยนะเพื่อความปังปังปุริเย่ อุ้ย ปัดแก้มก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาติดขนตาให้มันปังๆปุริเอ Even Boy นะคะ เป็น blush on สีนี้นะคะ เราจะปัดแบบใกล้ๆกับส่วนของตรงเนี้ยที่เป็นร่องแก้มสีชัดนะเนี่ย ไม่เหมือนลิงนะ เลยมาถึงตรงจมูกแล้วนะคะ เพิ่มความแดงๆ ความแบบผิวอมแดงเป็นธรรมชาติ เราปัดแก้มเสร็จแล้วเราจะมาทำ bronzer เราใช้เป็นของ Huda Benefit นะคะโอ้ไม่ใช่ Huda Hoola สีจะแบบน้ำตาลเข้ม ถูๆเคาะๆแล้วก็ทำปากอย่างนี้ ฮึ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 ของร่องแก้ม มาถึงกราม โคนผมข้างบน หน้าผากเราจะต้องหน้าเรียว ต่อไปลายดั้ง ดั้งพุ่งๆเขียนจากหัวคิ้วนะคะ ทาจากหัวคิ้วมาถึงปลายจมูก ดั้งจะต้องเล็กนะ สายฝอดั้งต้องเล็ก ดั้งมาแล้ว เราก็อยากให้ตรงปลายจมูกมันเชิดๆ เราก็ต้องทาแบบตรงนี้นิดนึง เราจะใช้ไฮไลท์จาก palette ตาของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ jamescharles เว้ยของตก นี่ทองทอง แล้วก็แปรงไฮไลท์ใหญ่ๆ เริ่มที่จมูก ปลายจมูก ไปจนถึงสันดั้ง อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยค่ะ วงมุมปาก ตรงคางไหนนะคะ เราจะใช้เป็นขนตาแบบปังๆ ฟูๆ ประมาณนี้นะคะทากาวไปที่ขนตา แล้วก็รอให้มันแห้ง เป่าลมรักไป น้ำลายไม่ต้องมานะ ขอติดขนตาก่อนนะ เป็นไง พอมีขนตาแล้วสายฝอขึ้นมาเลยค่ะ ดู วันนี้ติดขนตารอดโว้ย ขนตาหรือว่า ใบพัด ต่อไป ลิปสติกของ Maybelline นะคะ Matte Ink สายฝอต้องทาแบบเต็มปาก เงะท่าเดิม แล้วเราก็จะเกลี่ยขอบปากนิดนึงนะ วันนี้รอดเว้ย I'm so fabulous yeah เราจะใช้ทิชชู่นะคะเม้มปากนิดนึง เพื่อให้มันอยู่นานๆ แล้วเราก็ทาทับไปอีกรอบหนึ่ง สวยปะ เดี๋ยวเราไปทำหน้า เอ้ยไม่ใช่ทำหน้า ไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูว่า final look จะเป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะกับคลิปแต่งหน้าสายฝอแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องมีอะไรมากมีแค่ขนตาคือปัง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 เข้าไปอีกนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูสนุกกับเราไปตลอดทั้งคลิปแล้วก็คลิปหน้าอยากให้แต่งอะไรก็บอกนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามค่ะ แชร์ด้วย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มา เอ้ย
ได้จ้ะ